สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Yai ต้อยกะได้ปูสดนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ Yai ต้อยสิกินปูสดอยู่ประเทศตูนิเซีย กะได้มาบ่กี่โตดอกจ้ากะเลยมาดองน้ำปลาเนาะตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆราดแล้วก็กินเลย แต่ว่าคิดว่าเอาดองน้ำปลาก่อนดีกว่าแล้วก็มาตำแซ่บราดเอากินกับผักสดๆเนาะจ้าเนาะแล้วก็มีเส้นสปาเกตตีนำเนาะจ้าเพราะว่าขนมจีนหมดเนาะจ้าเนาะก็เอานี่มาแทน แต่ว่าก็แซ่บคือกันนะจ้ามาจ้ามาเบิง Yai ต้อยจ้ากินปูครั้งแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yai ต้อยกินแซ่บกินนัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ Yai ต้อยได้หยังวะติค่ะ ไปตลาดมาได้ปูมาเนาะจ้าเนาะไปพ้อปูก็เลยเลือกๆมา3-4โตเนาะจ้าเนาะย่านมันบ่สด ก็ได้ไอเดียเนาะจ้าที่แรกว่าสิเฮ็ดยำแต่ว่ามันรู้สึกว่าบ่ค่อยกล้าบ่ค่อยโอเคก็เลยมาเปลี่ยนเป็นดองน้ำปลาไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดตำแซ่บหัวผักใส่เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งว่า Yai ต้อยสิเฮ็ดจั่งใดสิขี้แตกบ่มื้อนี้ <laughs> กินแล้วสิขี้แตกบ่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อยู่ตูนิเซียเนาะจ้าเนาะในรอบ10ปีที่ Yai ต้อยสิกินกุ้งสดจังซี่เอ้ยปูสดจังซี่เนาะจ้าเนาะเที่ยวที่แล้วก็แม่นเฮ็ดผัดผงกะหรี่เนาะจ้าเนาะมากินเว้าหลายๆผักก็คือเก่าจ้ามื้อนี้มีเส้นสปาเกตตีเพราะว่าข้าวปุ้น Yai ต้อยหมด <laughs> ตูนิเซียก็บ่ได้ไปเนาะจ้าเนาะก็เลยบ่มีก็บ่เป็นหยังกะบ่ค่อยได้กินดูเท่าใดดอกก็เลยเอาเส้นสปาเกตตีมาแกล้มนะคะ มาค่ะมาเบิ่งตำแซ่บหัวผักใส่ปูดองน้ำปลาชั่วโมงหนึ่งมันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะเบิ่งครั้งแรกค่ะที่สิกินปูสดอยู่เมี่ยงอันนี้เนาะจ้าเนาะคันแม่นอยู่บ้านเฮา Yai ต้อยก็บ่ค่อยย้านเท่าใดดอกเนาะแต่ว่านี่มันอยู่นี่นะแต่ว่าไปเบิ่งเช็คสภาพแล้วก็โออยู่แต่ว่าก็นะลองเบิ่งดองน้ำปลาไว้แล้วมันสิจั่งใดสิมีผลกระทบอีหยังบ่ <laughs> Yai ต้อยอยากกินแซ่บๆจ้าก็เลยเฮ็ดมาจ้ามาคำแรกสบายดีกันทุกคนเนาะจ้าเนาะ Yai ต้อยก็คือเก่าจ้าตามอัตภาพรสชาติแบบ Yai ต้อยเฮ็ดแซ่บเลยจ้าเพราะว่าต้องการที่จะกินกับปู ปูดิบปูดองน้ำปลาเนาะแต่ว่าดิบก็บ่แม่นเนื้อโอเคอยู่เนื้อได้ ได้เนื้อหวานพี่น้อง Yai ต้อยตอนแรกมัน ว่าสิเฮ็ดอัน เอาใส่ในถาดทางนี้ บ่เป็นหยังดอก กินผู้เดียว ว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มราด ได้มาสี่โตเนาะจ้าเนาะ สี่โตกินผู้เดียวก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง เนื้อหวานเด้อพี่น้อง มา มา เนื้อแน่นอยู่ ได้ ได้ ผ่าน ถือว่าผ่านเนาะจ้าเนาะ ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ก้างมันก็สิเป็นกินอย่างๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ซะก่อนก้าง เป็นกุกกุกกักกักเนาะจ้าเนาะ ตื่นเต้นบ่ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ได้กินปูสด เดี๋ยว Yaiต้อยเอา กินไปเช็คไปเนาะจ้าเนาะ ได้ ได้ นี่ดองน้ำปลาไปชั่วโมงหนึ่งยังได้กลิ่นน้ำปลา ปลอดภัย ผ่าน ผ่าน Yaiต้อยเฮ็ดแค่สองโต อีกสองโตหนึ่งดองไว้ในน้ำปลา บ่ทันกล้ากินหลายเนาะ โดนๆ กิน แซ่บพี่น้อง ผ่านนะคะ เส้นสปาเกตตี้ Yaiต้อยเคยเอากินอยู่ตะกี้ มันมีเส้นข้าวปุ้น กินได้ซุยามแนวจั่งซี้จ้ะ ผักก็หลาย ปูแซ่บ เนื้อหวานพี่น้อง เนื้อในกล้ามก็หลาย แซ่บแซ่บแซ่บแบบนี้ มือลุยเลย ไอโฟนไงเมื่อวานกินมาหมด เสียดาย ปูให้หมดก่อน แซ่บ ดองชั่วโมงหนึ่ง น้ำปลากับเขาดีดี เนื้อหวาน เนื้อแน่นๆ สิใส่หมด มันก็บ่มั่นใจเนาะจ้ะเนาะ ย้านมันบ่สด ใส่สองตัว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย คิดฮอดปูบ้านเฮาเด้เนาะ แซ่บพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ คัน Yaiต้อยกินบ่มาม หมดละ ปูหมดละ มันใส่สองโต มื้อหนาวมา แต่ว่ามันก็บ่ค่อยพ้อเท่าไหร่หรอกจ้า Yaiต้อยก็บ่ได้ไปตลาดซุมื้อ ลุยตำผัก <laughs> ตำหัวผักกับเส้นสปาเกตตีต่อไปนะ ตอนแรกแม่ก็ซื้อมาดู เวลาเอาผักกระถินต้นอยู่หน้าตลาดนี่ <laughs> คนก็เหลียวเบิ่ง ว่าอีนางนี่มาลักกระถินอีกแล้วค่ะ สดน้ำ แซ่บคือน้ำพี่น้องเอ้ย แล้วแลงอีกแล้วมื้อนี้ แซ่บคือน้ำ
อย่างละนิดละหน่อยก็อิ่ม ผักหลายหน่อย ลูกสาวกินปูบ่ได้ แพ้ของทะเล เจ้าว่าหันซื้อมา กินบ่ทันพอ 5 นาที ผื่นขึ้นเต็มตัว มื้อนี้เราไปไกลๆ ก่อนว่า ลูกชายก็บ่กิน เผ็ด แซ่บพี่น้องจ้า กินรสนี้ก็สิโดน ได้หยอดไปสิได้ไปตรงนี้เนาะจ้าเนาะ กินทั้งหน้า แซ่บคัก สินั่งเล่นต่อทีหลัง ปูแซ่บปูสด บ่ผิดหวัง มื้อหน้าว่ากันใหม่ จั่งจัดอันน้ำจิ้มแซ่บๆ ราดเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าก็ย้านๆ อยู่ ก็เลยเอามาเฮ็ดแนวนี้เนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชม Yai ต้อยคือเก่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ